สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะเป็นการ เปลี่ยนหน้านะ เช่นเอาหน้าเราไปใส่หน้า Super Hero ต่างๆ ใส่หน้าหุ่นยนต์ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆวัยรุ่น แล้ววัยเก๋าอย่างเรานะครับ แล้วก็เราจะบอกแล้วว่าเราเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋าเพราะนั้นจะไปช้าๆนะครับ ลองทำตามกันดู ก่อนอื่นให้เราไปเข้าเว็บไซต์ของ google dot com แล้วก็ search หาคำว่า face นะครับ swap อ่า ตรงนี้ก็ได้นะ เราไม่ต้องพิมพ์ครบก็ได้นะครับ เราพิมพ์ช้า เราพิมพ์แค่ face swap ก็ขึ้นเนี่ย face swap เอ ไอ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง อ่า ก็จะปรากฏคำว่า face swapper เราก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ เตรียมพบกับความมหัศจรรย์ ของ เอ ไอ อีกรูปแบบหนึ่ง จะปรากฏหน้า Face Swapper ออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะ ไม่ต้องลงชื่อ ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องสมัครเลย ให้คลิกตรงนี้ครับ คลิก to upload or drag and drop เราก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพ นะสังเกตนะ อันนี้คือรูปภาพต้นฉบับนี่เป็น Super Hero ก็คือ Supergirl แล้วก็มีรูปที่เราเตรียมไว้ที่จะสลับหน้ากันนะครับอ่าเราคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วก็คลิก Open รูปก็จะมาอยู่หน้านี้ อ่า เห็นไหมครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเปลี่ยนเราก็คลิกเครื่องหมายบวก เป็นเลือกรูปใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนทางขวามือนี้เป็นรูปที่เราจะเอาไปใส่ เราคลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็ไปเลือกรูปเรา อันนี้เป็นรูปหลานสาว ชื่อของขวัญน่ารักมากนะครับ เสร็จแล้วพอคลิกเสร็จก็คลิก Open ปึ๊บ อ่า มาละ เดี๋ยวใบหน้าตรงนี้จะเข้ามาอยู่แทนใบหน้า ด้านซ้ายมือได้อย่างไร เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ให้เราคลิกที่ Swap Face Now อ้าวคลิกหนึ่งครั้ง แล้วรออัปโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่านั่นนั่นกำลัง process นะครับ processing กำลังประมวลผลอยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่าหน้าหลานสาว จะมาอยู่หน้า Supergirl ได้อย่างไร อ่าเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว มาแล้วเห็นไหมครับ โอ้โห สวยงาม สวยงาม เยี่ยมเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอเค โอ้โห ได้ได้ไหมครับ ได้ได้ไหมครับ ลองเอาไปทำกันดู ลองไปทำกันดูนะครับ ใครเห็นก็ต้องน่าจะประทับใจเหมือนกับผมนะ แล้วเดี๋ยวหลานผมเห็นตัวนี้ก็คงจะประทับใจเช่นเดียวกัน เฮ้ยเป็นไงบ้างครับ รูปหลานสาวผมมาเป็น Supergirl แล้วนะครับเป็น Supergirl แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการบันทึกรูปภาพไว้ ให้เราคลิกเมาส์ข้างขวา แล้วก็บันทึกรูปภาพเป็น อ่า แล้วเราก็เอามาเก็บไว้ อ่า เซฟ อ่าแค่นี้ก็เสร็จละ เราก็จะได้รูปนี้เอาไปโชว์กันนะไป ไปแสดงกัน ไปไว้เป็นสื่อการสอน ที่ น่าตื่นตาตื่นใจอีกอันหนึ่งนะครับ ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ครูวัยเก๋ากันต่อนะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ